Wake Up Thailand วันนี้นะครับเป็นช่วงพิเศษนะฮะวันนี้เราดื่มกาแฟร้อนๆอารมณ์ดีนะฮะกับคุณเต่านาหม่อมหลวงมิ่งมงคลโสนกุลนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ มีหลายเรื่องนะครับที่จะต้องคุยกัน
ครับ
นะฮะเพราะว่าการเมืองผ่านการร้อนแรงมาและอาจจะยังร้อนแรงอยู่ก็ได้นะฮะก็
ครับ
เราไม่รู้จะเป็นยังไงแต่ว่าเอาเรื่องดีๆก่อนเพราะว่าคุณยิ่งลักษณ์เนี่ยไปเสนอเรื่อง
สภาปฏิรูป
สภาอันปฏิรูปคือแกไม่ได้ใช้คำนี้หรอกนะแต่เรียกกันเองเพราะมันเป็นเรื่องที่เขาต้องไปฟ้องกันเองเนี่ยนะฮะแล้วก็เขาเรียกกันมาเป็นชื่อเล่นกันแล้วว่าสภาปฏิรูปนี่เป็นเรื่องดีไหมฮะ
ครับ ครับ
เอ่อคุณยิ่งลักษณ์เรียกสภานี้ว่าอะไรคะตัวคุณยิ่งลักษณ์เอง
เอ่อเรียกคณะคณะทำงานเพื่ออนาคตประเทศประมาณนี้เรียกเรียกแบบเพื่อความหวังเพื่อการปรองดองเพื่อ
ครับ ครับ เพื่อการปฏิรูปเพื่อการปรับปรับการเมือง
ใช่ ใช่คือชื่อมันยังไม่ชัดอ่ะเพราะว่า
นะฮะ
ใช้คำว่าการเมืองเลยใช่ไหมปรับ
ใช่ใช่
ครับ
ทางทางการเมืองของค่ะ
ใช่ใช่
ก็ดีนะคะ
อืม
คุณยิ่งลักษณ์ก็พยายามหาอะไรให้ทุกคนทำอยู่
ตื่นเต้นไหมฮะ คือพอจะมีความหวังไหมหลังจากที่คุกคีกับการเมืองมาพอสมควรกลายเป็นนักวิพากษ์วิจารณ์สังการเมืองตัวยง
ตื่นเต้นไหม เราคิดว่าเป็นเป็นดีกว่าไม่ทำอะนะคะแล้วมันก็
อืม
เอ่อน่าจะสะท้อนอะไรให้เห็นเยอะ
อืม
เป็นตัวสะท้อน
ครับ
คือคืออันที่หนึ่งคือคนคิดว่าคุณยิ่งลักษณ์ทำเรื่องนี้เพื่อเหตุผลทางการเมือง
ครับ
ว่ากลัวม็อบจะมาบุก
ซื้อเวลา
ครับ
อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ซื้อเวลาเพราะว่าตอนปีสองพันหกตอนที่ ม็อบจุดติดแล้วม็อบของคุณสนธิอะค่ะ
ครับ
อยู่ดีๆ นายกทักษิณก็ออกมายังเรายังจำได้ว่าเพื่อนสนธิอะไรคือพยายามเคลียร์ เคลียร์เรื่องตอนนั้นเราก็คิดว่ามันช้าไปแล้วที่ตอนนั้นก็แกก็มีความพยายามจะเอามาคุยกัน
ครับ
แต่ตอนนั้นเราคิดว่า ม็อบมีถือไพ่เหนือรัฐบาลมากแล้วเพราะรัฐบาลไม่รู้ตัวอยู่เลยว่า
ครับ
มีเหตุเหล่านี้ก่อขึ้นมา ซึ่งแล้วตอนนั้นก็ไม่มีเสื้อแดงไม่มีกองทัพที่จะหนุนรัฐบาลที่จะให้รัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งของประชาชนอยู่ครบอะไรเงี้ยก็ทีนี้พอมาถึงคุณยิ่งลักษณ์จริงๆแล้วตั้งทุกคนก็มองว่าไอ้เรื่องพรบเขาเนี่ยเพราะว่าแกพยายามมาตั้งแต่ปี คือหนึ่งปีแล้วมั้งใช่ไหมคะ
ครับตั้งแต่ขวบขวบปีแรก
ก็ตลอดปีแกก็ทำอะไรมาตลอดแหละพยายามนู่นพยายามนี้จุดนี้จริงๆแล้วเราว่าต่อให้แกไม่ตั้งสภาอันนี้ขึ้นมาเนี่ยพรบนี้ก็น่าจะค่อยๆดำเนินไป แล้วก็ประสบความสำเร็จ
อืม
อ่า
นี่หมายถึงตัวพรบนิรโทษกรรม
เพียง ใช่ค่ะ
อืม
ต่อมาก็ อันนี้แกตั้งไอ้ สภานี้ขึ้นมาเนี่ย มันก็เราคิดว่าก็เป็นอะไรที่ดีเพราะว่าก็คือดึงทุกคนเข้ามาในที่สว่าง
อืม
ถ้าใครไม่ยอมมาในที่สว่าง มันก็จะต้องมีเหตุผล
อือฮึ
ต้องให้เหตุผล
พูดเหมือนกับว่าไอ้ตัวสภาตัวนี้จะสำเร็จก็ต่อเมื่อต้องดึงคนที่อยู่ใต้ดินด้วย
อือฮึ
คนที่ไปแอบอยู่ข้างหลัง คนที่ไปเคลื่อนไหวอยู่ข้างหลังเนี่ยมาอยู่ร่วมเจรจาบนโต๊ะด้วย
เรา เราเราไม่แน่ใจว่าจบลงเนี่ยตัวสภาเนี่ยจะสำเร็จไหมแต่ด้วยวิธีการเนี่ยเราว่ามันเป็นอะไรที่ดีที่แกจะทำอย่างสุภาพด้วย
อือฮึ
อย่างสุภาพแกไม่บอกแน่จริงมึงออกมาอยู่สภานี่
อืม
อะไรอย่างเงี้ยอย่างที่อีกคนนึงทำอยู่อะไรอย่างเงี้ย
<laughs> อันนั้นก็ไม่ใช่คุณยิ่งลักษณ์เท่าไหร่นะ
ครับ
เฮียวเยวอยู่แกก็
ครับ
ขอความแกก็ขอความอนุเคราะห์กับเรียนว่าอยากให้มาคุยกันโดยที่
ครับ
แกก็จับจุดว่าเป็นผู้ใหญ่ก่อน
ครับ
ใช่ไหมคะแล้วก็บางคนอย่างเช่นพลเอกสุจินดาแกก็ออกมาบอกว่าขานรับว่าเป็นเรื่องดีแต่แกสุขภาพไม่ดี
ครับ ครับ
เราก็อ๋อเราก็ได้เห็นว่าอ่า พลเอกพลเอกสุจินดายังเป็นยังไงแล้วอะไรคือเราว่าในถามว่าผลดีเนี่ยเราว่ามีมากกว่าผลเสียแน่นอน
ครับ
ครับ
ส่วนคนที่ปฏิเสธเขาก็ปฏิเสธด้วยเรื่องอย่างพลเอกสุจินดาแกก็ปฏิเสธว่าแกสุขภาพไม่ดีสมองไม่ดีแล้ว
ครับ
เหมือนก่อนอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ คุณอุทัยก็ปก็ตอบรับแต่ก็บอกว่าอยากให้พ
ถอน
รบไม่ถอน
ถอนไปก่อน
ครับ
แต่ก็ดูว่าถ้าไม่ถอน
ครับ
แกก็ยังตอบรับอยู่ดีถูกถูกไหมคะ
ครับ
คุณ
อนันต์ปัญญารชุน
ดร ดรอุกฤษกันนะดรอุกฤษนี่ก็
อ่าได้ครับ
ตอบรับอย่างดีแล้วท่านก็โอบกอดทุกคน
ครับ
ครับ
ใช่ไหมคะการได้มีคนกอดกันก็ดี
ครับ
ครับ
เราว่าดี
ครับ
แล้วต่อมาคุณอนันต์เราไม่ทราบยังไงนะคะ
เพื่อนั้น
คุณอนันต์บอกว่าไม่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 ร่วมเพราะว่าไม่อยากไปสร้างความชอบธรรม
อ่า
ประมาณนี้
ให้กับ
ให้กับ การเมือง
การเมือง
คือผม
คือ
ก็
คิดว่าแกคงเหนื่อยด้วยแหละ เพราะว่าแกถูกใช้แบบเนี้ยมาตั้งแต่หลายสมัยและรวมไปถึงสมัยของพรรคประชาธิปัตย์ด้วย
อืม
และถึงที่สุดแล้วก็ไม่มีใครเอาไอ้แนวความคิดของสมัชชาพวกนี้มา
อ่า คงเบื่อเต็มที่
มันมันก็เป็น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 สิทธิ์ของท่านนะคะแล้วก็เราก็ก็ให้เขาความเคารพความเห็นของท่านแต่ก็ดีก็คือท่านก็ชัดเจนแล้วก็เร็วแล้วก็ไม่ไม่
ทำแล้วล่ะ ครับ ครับ
แต่ก็ไม่มีใครรู้วันหนึ่งถ้าท่านรู้สึกว่าท่านจะเป็นประโยชน์ในเรื่องนี้ได้ที่จะมาท่านก็อาจจะโผล่มาทีหลังเขาไม่ได้บอกว่าถ้าไม่สมัครภายในแบบ ภายในวันแม่นี้คุณไม่มีสิทธิ์หรืออะไรนี่ค่ะ
อืมอืม
ครับ
คุณยิ่งลักษณ์ถึงย้ำตลอดว่าพยายามให้ทุกคนเข้ามาโดยไม่มีเงื่อนไข
อืม
เพราะถ้ามีเงื่อนไขแล้วมันจะต้องมีกติกาทันทีก่อนที่คือเรากำลังเหมือนเหมือนเหมือนเรากลับไปช่วงเราทำหนังอะอย่างเงี้ยโปรดิวหนัง ใหญ่ๆอย่างเงี้ย ยังไม่มีของอยู่กำลังจะรวมไอเดีย
อืม
ว่าจะสร้างหนังเรื่องหนึ่งที่จะเอาเงินที่หรือที่จะ มี message หรืออะไรเงี้ยแล้วก็กำลังผู้เปิดโต๊ะที่จะรวมไอเดีย ถ้าเกิดมีคนเดินมาบอกว่าฉันแบบ อืมจะมาร่วมแล้วก็ว่า ผลต้องเป็นอย่างนี้นะ
อืม
ต้องอะไรคือมาตั้งตั้งข้อแม้อย่างที่คุณยิ่งลักษณ์บอกเนี่ย มันก็ไม่ได้เริ่มหรอกค่ะ
ครับ
ทีนี้จบลงมันก็คนคือคนแล้วว่า ปัจจุบันมีสองแบบที่เราเห็นชัดๆคือพวกที่ไม่เชื่อในอะไรเลย
อืม
ประเทศไทยมุ่งสู่ความ อย่างเดียว
อืม
คนโกงจะเต็มไปหมดยุบยับยุบยับเหมือนแมลงอะไรนั้นเชื่อแบบนั้น
ครับ เชื่อแบบนั้น ครับ
เรารู้จักหลายคนแล้วเราก็รักแล้วก็มีความสัมพันธ์ที่ดีกับเขาหลายคนแต่เชื่อแบบคนเลวคลองเมือง
อืม
แย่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 ไม่ว่าอะไรน้ำกินก็ ไม่รู้เน่าหรือเปล่าข้าวทุกอย่างแม่งแย่หมด เขาไม่ได้แกล้งนะเขาเชื่อจริงๆ เขาก็คิดว่าอันนี้ไม่ work หรอก
ครับ
แล้วก็คือคิดลบอะค่ะ
ครับ
ครับ
แต่ว่านั่นคือวิธีที่เขาจะเลือกใช้ชีวิตของเขาเอง
อ่า
อือฮึ
ใช่ไหมกับพวกที่แบบ มีความหวังตลอด
อือฮึ
<laughs> มี
อันนี้
อันนี้อาจ
ความหวัง
หมายถึงพวกเราไหมฮะ
จะรวมถึงผมด้วย
เอ่อก็คิดว่าเราว่ามีความหวังตลอดแม้จะไม่เชื่อร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับ
แต่ว่าถ้ารู้สึกว่า เออก็ดีนี่
ครับ
เราถ้าเราทำอะไรได้เราก็ทำใช่ไหมมันก็มีพวกนี้แต่ว่าในหนึ่งหนึ่งวันมันมีสมมติร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ถ้าเราไม่สามารถจับตัวเองให้เข้าไปยุ่งกับ
ครับ
เรื่องนี้ได้คุณอนันต์อาจจะมีเรื่องอื่นๆก็ได้ท่านก็มีอยู่ในวัยหนึ่งแล้วและท่านก็อาจจะไม่ทำด้วยจากหลายๆอย่าง
ครับแต่ทีนี้มีมีพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยออกมาชัดเจนโดยคุณอภิสิทธิ์บอกว่าจะไม่เข้าร่วมกับสภาเนี่ยโดยเด็ดขาดไม่ทราบคุณเต่านามีความคิดเห็นยังไงกับเรื่องนี้ฮะ
อืมมี
คือเราคิดว่าคุณอภิสิทธิ์ก็ได้สร้างแบรนด์ของตัวเองที่ชัดเจนแล้วว่าคือคุณแต่ทุกอย่างต้องแต่หมดเลยอ่ะ
มีเงื่อนไขทุกครั้ง
มีเงื่อนไขตลอดเวลาแล้วก็
ใช่
คือถ้าเกิดตั้งแต่พรบเนี้ยก็มีเวลาตั้งนานเป็นปี
ครับ
ทำไมไม่เสนออย่างอื่นเข้าไป
อืม
ทีนี้คุณอภิสิทธิ์เหมือนไก่กับไข่เล่นอยู่อย่างเงี้ยก็พอคุณอลงกรณ์บอกไม่เราก็ต้องเสนอทางออกด้วย
ครับ
ครับ
ยื่นของคุณอลงกรณ์เข้าไปคุณอภิสิทธิ์ก็ไม่ให้เอาเข้า
ครับ
เพราะว่ามติพรรคบอกไม่ให้เอาเข้า
ครับ
เดี๋ยวเราก็ถามว่ากลัวอะไรพอเขาเขาเราว่าคนพยายามแล้วนะค่อยๆไล่ว่าคุณอภิสิทธิ์กลัวอะไรก็บอกว่าแกกลัวเป็นเครื่องมือทางการเมืองว่าเดี๋ยว
ครับ
ถ้าเราเข้าใจไม่ผิดคือเดี๋ยวของคุณอลงกรณ์เนี่ยไปถูกรัฐบาลรวบ
อืม
ใส่เข้าไปในของตัวเองแล้วก็กลายเป็นอะไรเงี้ยหรือ คือคุณอภิสิทธิ์ปฏิเสธทุกอย่างเรายังไม่เห็นแกตอบรับอะไรเลยนะคะ
ครับ
มีอะไรที่แกตอบรับคะนี่ไม่นี่เพื่อความยุติธรรมกับตัวคุณอภิสิทธิ์
นี่เท่าที่ฟังมาเนี่ยไม่เคยเพราะว่าผมเนี่ยตามเรื่องนิรโทษกรรมมาโดยตลอดคุณอภิสิทธิ์ในช่วงแรกบอกว่าเห็นด้วยถ้าจะนิรโทษประชาชนธรรมดา
ครับ
นะฮะและตอนหลังก็เปลี่ยนคำพูดมาเรื่อยๆเรื่อยๆจนถึงวันนี้ก็คือไม่นิรโทษเลยโดยที่ไม่ได้พูดถึงคนธรรมดาที่อาจจะได้ประโยชน์จากพรบนี้ด้วยซะด้วยซ้ำนะฮะ
คือหลังๆเนี่ยเขาเออคุณอภิสิทธิ์เนี่ยให้เหตุผลสองข้อก็คือหนึ่งกลัวว่าจะสอดไส้
อ่าฮะ
นิรโทษคุณทักษิณกับกลัวว่าจะสอดไส้นิรโทษคนชุดชายชุดดำ
ใช่ชุดดำ
ก็คือตัวแกเองเนี่ย อย่างเงี้ยเหรอ
เออถ้า
หรือใคร
ในในความหมายชายชุดดำ
เดี๋ยวนะสอดไส้มันทำยังไงอะ
คือคือ คือในวาระที่สองเนี่ยจะเป็นวาระที่มีคณะกรรมาธิการก็คือมีจากฝั่งรัฐบาลสามคนมีฝั่งจากพรรคเพื่อไทยสิบเจ็ดคนใช่ไหมครับแล้วตามสัดส่วนแล้วพรรคประชาธิปัตย์จะได้สิบ สิบคนเขาก็กลัวว่าในการโหวตในการแปรยติ ว่าอ่าคือเขียนไอตัวเสนอร่างออกมาเป็นกฎหมายและถกเถียงกันในแง่หลักการเนี่ยกลัวว่าจะมีการใช้ไอเสียงข้างมากในกรรมาธิการที่ว่าเนี่ย เอาเรื่องของคุณทักษิณเนี่ยใส่เข้าไปด้วย
แล้วจะไม่มีใครเห็นเลยเหรอคะ
ก็นั่นนะฮะ
มันจะแบบว่าแบบ
ครับ
อย่างนี้แล้วก็
เพราะเพราะว่า
แล้วก็แบบว่า
เพราะตามหลัก
คือเขาก็นั่งดูกันอยู่ทั้งประเทศ
ครับ
คือ ยูฮงยูเอ็นยังออกมากรีดกรีดว่าไม่ให้ฆาตกร
ครับ
ร้อยศพหลุดคือมันจะสอดกันยังไงมันซุปเปอร์มาริโอเกมอย่างนี้แบบกระโดดกินผลไม้ในคอมพิวเตอร์แล้วไม่มีใครรู้ว่าแอบทำคือมันเป็นไปได้ยังไงอะคะ
นั่นสิฮะ
คือทำไมถ้าเกิดจะหาทางออกก็บอกว่าสนับสนุน
อือฮึ
แต่ถ้ามีการสอดแทรก เราคุณทักษิณ
อืม
ใส่เข้ามาด้วย ผมจะเผาตัวเองทันที ผมจะลาออกจากสสแล้วเผาตัวเองทันที
คืออันเนี้ยอันเนี้ยน่าสนใจว่าคุณเต่านาเนี่ยวิเคราะห์ยังไงฮะว่าเหตุผลอะไรที่เขาค้านล่ะฮะถ้าอย่างนั้น
เราคิดว่าเขาไม่รู้จะทำอะไร พูดจริงๆเลยนะกับแล้วมันเหมือนหมดมุกละ แล้วก็ เราคิดว่า ผู้สนับสนุนพรรคประชาธิปัตย์จำนวนหนึ่งหมายถึงหรือพรรคสนับสนุนเรียกว่าคุณอภิสิทธิ์ดีกว่า
อืม
ที่เกลียดคุณทักษิณมากๆมากๆมากๆเนี่ย คิดว่าสถานการณ์นี้จะเกิดขึ้น ทั้งนี้ก็เพราะว่า เขาก็ไม่ไว้ใจประชาธิปัตย์ไงคะว่าจะขัดขวางได้
อืม โอเคโอเค
ถูกไหมเพราะฉะนั้นเขาก็เลยพูดในสิ่งที่แฟนเบสของเขา concern ออกมา
อืม
อืม
เราคิดว่าคืออย่างนั้นเพราะว่าถ้าเรามองว่าถ้าเราไว้ใจเนี่ยสองท่านนี่บอกว่าจะไม่ทำอย่างนี้นะอย่างนี้ เราก็จะไม่ต้องกลัวอะไรเราก็ไม่ต้องลงไปที่ถนน
อืม ครับ
ทีนี้เราคิดว่าแฟนคลับของของ คุณอภิสิทธิ์หรือคนที่เกลียดคุณทักษิณมากๆเนี่ยไม่มีความไว้ใจในศักยภาพของประชาธิปัตย์เองที่จะยับยั้งการกลับมาไม่ว่าจะเท่ไม่เท่หรืออะไรของคุณทักษิณก็จึงต้องตั้งข้อเสนอนี้
ครับ
เป็นจุดที่ทำให้เขามารวมกันซึ่งคือฐานฐานของ ของคนที่กำลังกำลัง ประท้วงในเวลานี้และคุณอภิสิทธิ์เนื่องจากไม่สามารถที่จะนำคนเก่าเหล่านี้ออกไปข้างหน้าได้นำไปข้างหน้าว่าไม่ต้องห่วงครับเดี๋ยวผมจะดูเองท่านไม่ต้องเหนื่อยเลยอะไรคือจากการนั้นคุณอภิสิทธิ์ก็เลยเทคโรนี้
อ่าฮะ ครับ
แล้วก็ไม่คิดอย่างอื่นแล้วก็เอาอย่างนี้เพราะมันง่ายดีก็แล้วก็มีพอพูดปุ๊บก็มีคนเชียร์ปั๊บ
อ่าฮะ ก็มีคนเชียร์อือฮึ
อืม
คิดว่านะคะ
เดี๋ยวเรากลับมาคุยกันฮะมาดูว่าความหวังดีของคุณเต่านาเป็นยังไงนะในเบรกสอง
เออ
ครับ
กลับมาดื่มกาแฟคุยกันต่อนะฮะกับคุณเต่านามิ่งมงคลนะครับเออเมื่อกี้คุยกันทิ้งท้ายไปว่า ในฐานะที่ห่วงคุณอภิสิทธิ์เท่าเท่ากับห่วงคุณยิ่งลักษณ์เนี่ยนะอะไรมันทำให้ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาหรือบทบาทช่วงหลังของคุณอภิสิทธิ์แล้วก็รวมถึงทั้งองคาพยพของพรรคประชาธิปัตย์เลยลงมาเล่นในเลเวลแบบ ไม่เชื่อมั่นในระบบรัฐสภา
อืม
คือนำม็อบเองก็เคยปราศัยกันแบบกูมึงก็มาแล้ว
อ๋อเหรอคะเราเห็นตอนนั้นมี เต็มไปหมดเลย
ครับ
อืม
ก็เขาก็ไม่เชื่อมั่นแล้วเพราะเขาไม่มีวันชนะอะค่ะ
อืม
คิดว่านะคะเราพูดตรงๆเลยเหมือนแบบ ถ้าเชื่อมั่นจะทำไหมคะก็ถ้าเชื่อมั่นในระบอบรัฐสภา ก็จะต้องไปทำในระบอบรัฐสภาให้เป็นสำเร็จผลไม่ได้หมายความว่า ชนะเป็นรัฐบาลได้แต่อย่างน้อยบทบาทตัวเองในฐานะสสฝ่ายค้านในสภาเนี่ยมันจะต้องออกมาดู
อืม
ดูดีมีผลงานเป็นชิ้นเป็นอันเพื่อเตรียมไว้สำหรับ เมื่อรัฐบาลครบเทอมแล้วก็มาต่อยอดตรงนี้
อืม
ชี้แจงได้เรื่องประกันข้าวดีกว่าจำนำข้าวยังไงอะไรคือในเนื้อหาแล้วก็เมื่อครบก็
อืม
เลือกตั้งแล้วก็มีโอกาสที่จะมาเป็นรัฐบาลเพื่อมา
อืม
สร้างรัฐบาลคนดี ใช่ป่ะแต่ทีนี้เราคิดว่าแกไม่เชื่อแล้วเพราะว่า
อืม
แกก็ต้องไม่ไม่เชื่อในบทบาทของตัวแกเองในฐานะสสหัวหน้าฝ่ายค้านหรือ
อืม
ทั้งหมดในสภา